พี่น้องเห็นหยังบ่คะนี่สวัสดีค่ะ สาวบ้านหันพ่อกำนันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พามาเก็บเห็ดเด้อค่ะ นี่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 เดี๋ยวพี่อิงให้เบิ่งเด้อยืนเลี้ยงสายลายอยู่พี่น้องจ้า นี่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 โอ้ยยายอิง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 ห้องตายอยู่ผู้เดียวอ่าพี่น้องพี่น้องพี่น้อง อีกดอกหนึ่งเอาเก็บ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 ค่ะเก็บ โอ้ขายาวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ขายาวจากน้อยค่ะ หันนันนาพี่น้องจ้า เอาสองดอกนี่ให้พวกเจ้าเก็บเด้อเก็บเก็บเก็บ อันนี้อีกดอกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อนี่ โอ้ยนี่พุ่นน่ะขาขาขา ขาพี่น้องขา นี่ขา ไปค่ะ ดอกนี้งามงามเด้อพี่น้อง นี่ ดอกค่ะ งามหลาย งามงามงามค่ะ งามค่ะงามแน่คุณพี่น้อง ค่ะ เนาะ งามค่ะเอาเก็บใส่กระตา นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ทั้งคนทั้งอันทั้งหมา โอ้ยเนาะ นี่พี่น้องเห็นบ่ค่ะ พี่น้องอันนี้สองดอก นะคะ สองดอก งามงาม นี่จ้ะ จ้ะ นี่จ้ะอีกดอกหนึ่ง เก็บยาวๆเลยเด้อ อืม แล้วพูนเด้อพี่น้องเด้อพูนตั้งสายลายอยู่ เห็นบ่คะเดี๋ยวเก็บดอกใกล้ๆนี่ก่อนค่ะ ดอกนึง ใกล้ๆ อืม นี่พี่น้อง ขางามๆยังที่บ่ทันได้ตัดขาเด้อค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพี่อิงสิไปนั่งตัดขา อยู่ หาหมองนั่งพักแล้วก็อีตัดขาค่ะ นี่เดี๋ยวพี่น้องนี่นี่นี่ นี่เด้อ นี่ค่ะ หลาย หลายดอกค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนค่ะ นี่หนึ่ง มีหอดดอกตุมุติมิเด้อพี่น้อง ดอกตุมุติมิ ค่ะนี่ดอกตุมุติมินี่ อืม พูนอีกค่ะ นี่เด้อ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 พูนอีกค่ะพี่น้อง นั่นอีก ค่ะนั่นอีกดอก พูนนะเดี๋ยวมาเก็บมาที่ไหนค่ะพี่น้องมาเก็บเก็บเก็บ เก็บน้ำกันเก็บม้วนม้วน เดี๋ยวพี่หญิงเก็บ เก็บกองไว้ก่อนค่ะเนาะ ดอกน้อยๆมัน ตุมุติมินี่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  อันซ้ำนี้กำลังแกงแซ่บเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ กำลังแกงแซ่บแบบนี้ เบิ่งตรงนี้มีโอ้ตรงนี้มันเป็นดอก โอ้อันนี้เหี่ยว เหี่ยวแล้วล่ะ เอาไว้ให้เป็นเชื้อซะ บ่ขึ้นแล้วล่ะค่ะนี่ถ้าแบบเนี้ย โอ้ hang on a minute อ่ะอันนี้ค่ะ นี่ มาเก็บกันต่อบัดนี้พี่น้อง บัดเบิ่งหนึ่งนั่น คนพากันมาย่างพาหมามาย่างแล้วเพิ่นก็ เลยอัน ขอทางพี่อิง Tixi Bell, can you please Tixi Bell, stop it พี่น้องนี่นี่ งามๆค่ะ นี่ดอก นี่อีกดอกหนึ่งเด้อค่ะเด้อนี่ พอดีแกง พอดีแกงพี่น้อง พอดีแกง อัน นี่ดอก พี่น้อง เก็บไปกันยาวๆค่ะ คันเขาเกิดแล้วเขาสิเกิดเป็นหมู่คณะเลยเด้อนี่พี่น้องเด้อ อันนี้เด้อเป็นหมู่คณะเลยมื้อนี้ คณะใหญ่หนึ่งค่ะ ที่พี่อิงได้เก็บเนี่ย คณะนี้ คณะใหญ่เติบ เอามาทางนี้พี่น้อง นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ตุมุติมิ เนี่ยกำลัง ตุมุติมิ โอ้ยอันนี้ อันนี้เราเป็นล้าแล้วเอาให้เราเกิดไว้ปีหน้าซะ คันบ่คันบ่เอาไปก็สิเป็นล้าได้นี่พี่น้องเนี่ย นะคะ ตุมุติมิ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่นนี่ ค่อยมาเบิ่งอีก เพราะว่า ยังบ่ทันได้โผล่ก็มีพี่น้องพี่อิงว่า นี่แหละค่ะ นี่นี่ นี่ นี่นี่ เอา เดี๋ยวย่างเบิ่งจักหน่อยก่อนเด้อ นี่เด้ กระทะกระตาทับตะเกาะอยู่แม่ค่ะพี่น้อง โอ้ยหลายดอกอยู่ค่ะ พี่น้องเห็นบ่นี่ เกือบบ่ย่างอ้อมเนาะ เนี่ยค่ะ ดอกซ้ำนี่กำลังแกงแซ่บพี่น้อง ซ้ำเนี่ยค่ะ กำลังแกงแซ่บ มีดอกหนึ่งพี่น้องอวบๆมื้อนี้สิเก็บฟ้าวๆเด้อค่ะ เก็บเห็ดแบบฟ้าวๆ เพราะว่าพี่อิงสิไปงานเลี้ยงเขา นี่ดอกพี่น้อง ยังได้อยู่ค่ะ ได้พอได้อยู่ เห็นบ่ นี่จ้ะ อีกดอก งาม งามคักพี่น้องเอ้ย แกงหวานจ้วยจ้วยเด้อนี่เด้อเนี่ย หวานจ้วยจ้วยค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ เก็บบ่ย่างมาหม่องนี้ก็ได้ ว่าสิบ่มีเวลาย่าง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ค่ะ งามค่ะ งามคัก สองดอกบักเอฟพี่น้อง กำลังแกงแซ่บ อืม นี่ เป็นหมู่คณะ ว่าสิบ่ย่างเข้ามาเด้ป่าอันหม่องนี้นะคะ มันอยู่ข้างทางนี่ล่ะบ่บ่รกดอก พี่หญิงว่าสิบ่ย่างเข้ามา แต่ว่าลองเบิ่งจักหน่อยนะซั้นดอก ก็ได้อีหลีล่ะ โอ้ย <laughs> ฟ้อนก่อน ออกไปเบิดเอาโลด หั่น แม่นบ่ บ่แม่น ตางามอยู่ อันใดมันลอดสายตาก็มาเก็บมาเก็บ เอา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  เบิ่ง พี่อิงบ่ทันได้ปิดกล้องบ่อนๆนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เอาละพี่น้อง พี่อิงก็สิเซาเก็บซ้ำนี้ก่อนเพราะว่าพี่อิงสิมีธุระ ไปอัน งานงานเลี้ยงเพื่อนนะคะต้นนั้นนี่เด้อค่ะที่พี่อิงเก็บนี่นี่ต้นลักษณะเป็นแบบนี้เด้อค่ะบอกหลายรอบแล้วเนาะเนี่ย แต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาบอกพี่น้องอีกนี่ค่ะ อันนี้คือเห็ดสำหรับมื้อนี้ที่พี่อิงเก็บได้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เนี่ยค่ะ ยังบ่ทันตัดขาเดี๋ยวอีไปตัดอยู่บ้าน เพราะว่าอันฟ้าวสิต้องไป เตรียมโตค่ะแล้วก็สิไปงานเลี้ยงเขาเจ้าเชิญมา อันแต่หลายอาทิตย์แล้วค่ะเพิ่นเลื่อนไป อันช่วงนี้ประมาณแปดโมงกว่าๆนี่แหละค่ะพี่น้องพี่อิงมาย่างเร็วมื้อเนี่ยอากาศก็ครึมๆแต่ก็แดดดีอยู่ ก็ให้พี่น้องเบิ่งเนาะบรรยากาศนะคะ เป็นทุ่งสนเด้อค่ะเด้อเนี่ย สนเตี้ยๆเด้อค่ะพี่อิงมาอันพาลูกมาย่างเนี่ยค่ะมาย่างเก็บเห็ดนี่ล่ะ ป่าเห็ดพี่อิง คันมีต้นต้นขาวๆต้นนี้นะคะเนี่ยพี่น้องเนี่ยเนี่ย นี่ล่ะใบเขาเป็นลักษณะนี่ล่ะ อากาศครึมๆค่ะมื้อนี้เนาะ ให้พี่น้องเบิ่งวิวทิวทัศน์เด้อค่ะ เดี๋ยวพี่อิงก็สิย่างกลับบ้านนะคะพาลูกๆย่างกลับบ้านพูนล่ะค่ะ ไปไกลเติบพี่น้อง จากประมาณกิโลนึงค่ะย่างจากนี้ไป นะคะแต่ว่าก็มีความสุขค่ะ กับการที่ได้มารับอากาศแต่เช้ามาเก็บเห็ดน้ำ กับลูกไส้หน่อยโทบี้ทิกซี่เบลอยู่ใส่ละทิกซี่เบล เบลมาโชว์ป้าป้านานาดูเบล เบลเอ้ย มาเร็วมาโชว์ป้าป้านานาหน่อยเร็วมาแล้วนั่นมาแล้วพี่น้อง นี่ล่ะโอ้ยมีความสุขค่ะ ส่งความสุขถึงกันเด้อพี่น้องเด้อ ฟังทั้งพูนพี่อิงกันยังบ่ทันไปเก็บดอกต้นไม้หลายๆพู้นนะอันนั้นก็ป่าอีกป่าหนึ่งค่ะบ่ทันได้ไปมื้อนี้ คือว่าบ่มีเวลากะอีส่งภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆ ให้ลูกๆของพี่อิง อ่าฝากความคิดถึงทุกๆคนเด้อค่ะเด้อสำหรับคนที่มาโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออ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 พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องส่งเสียงดัง ไม่ต้องส่งเสียงดัง เดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวไปต่อบ่ได้ดอกเด้พี่น้องขั้นหยุดอยู่โดนบ่ได้ ลูกคอยนะ มันนั่นโลดทิกซี่เบล can you please sleep เอ่อ can you please stop? อัน เดี๋ยวให้แม่ถ่ายคลิปก่อน ส่งป้าป้านะนะก่อน จากฟังอังกฤษเด้อพี่น้องเด้อ คิดฮอดกันค่ะ อยู่เมืองไทย อากาศเย็นเย็นฮ้อนฮ้อนบ่ฮ้อนหลายส่งไปให้เพื่อนๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังใดมื้ออื่นมีเวลาหลายๆก็ค่อยมาต่อกันคลิปยาวๆค่ะ เดี๋ยวพี่อิงไปทำธุระก่อนเด้อมื้อนี้ค่ะ ฝากไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ มากก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่จ้าสวัสดีจ้า